สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับนสพ.NITIRUT ONLINE ทีมงานโชว์คอนไฟของออสเพชรครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงซอยนี้ออกไหนได้นะครับครับตอนนี้ผมก็ มาอยู่ระหว่างหน้าปากซอยสมเด็จพระเจ้าตากสิน37นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะเข้าไปซอยนี้จะไปออกที่ไหนได้นะครับก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ไม่ชำนาญในเส้นทางนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับว่าเราจะไปออกซอยไหนได้นะครับ นี่นะครับก็เป็น หน้าปากซอยนะครับเดี๋ยวผมกำลังจะเข้าไปนะครับว่าซอยนี้ไปออกที่ไหนได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ขี่เข้ามาภายในซอยนะครับ ครับใครไม่ชำนาญในเส้นทางนี้ก็ ใช้รถใช้ถนนก็ให้ระมัดระวังนะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะครับถ้าเราประมาทนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาภายในซอยนะครับ ก็ มีบ้านเรือนประชาชนนะครับ ก็ไม่ควรขับขี่เร็วนะครับอาจจะเฉี่ยวชนได้นะครับถ้าเราประมาทนะครับ ตอนนี้ผมก็ขี่มาแล้วนะครับก็เป็นซอย นะครับ ตอนนี้ผมขี่มาตามเส้นทางนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ ซอยนี้ไม่ลึกนะครับก็เป็นซอยที่ว่า ด้านหน้านี่จะเป็นถนนแล้วนะครับผมเห็นถนนแล้วนะครับนี่นะครับ ก็ใช้รถใช้ถนนก็ให้ระมัดระวังนะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะครับนี่ครับตอนนี้ผมก็ขี่มาถึงระหว่างหน้าปากซอยแล้วนะครับ เป็นทางบังคับต้องเลี้ยวซ้ายนะครับอย่าเลี้ยวขวาเด็ดขาดเพราะว่าเป็นทางบังคับที่จะต้องออกข้างซ้ายนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ระหว่างซอย เจริญนคร70นะครับ ก็ซอยนี้ก็มาออกเจริญนครซอย10ได้นะครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้กับพี่ๆน้องๆที่ไม่ชำนาญในเส้นทางนี้นะครับ ช่วงซอยนี้ออกไหนได้ก็หมดเวลาลงนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะนำ พี่ๆน้องๆไปออกที่ซอยไหนนะครับก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้กับคนไม่ชำนาญในเส้นทางนี้นะครับนี่ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะไปลงพื้นที่ที่ไหนและ พาไปออกที่ซอยไหนได้ช่วงนี้ก็สวัสดีครับ